ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sanonoi Story นะคะ วันนี้เรามีนิทานดีๆสนุกๆมานำเสนอเรื่อง สาวตาไฟ นิทานทุกเรื่องเราเขียนขึ้นมาใหม่และจัดทำขึ้นมาจากจินตนาการผู้เขียน ขอทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ อมิตา เจ้าทำผิดมหันต์ เห็นทีข้าจะต้องลงโทษเจ้า อมิตาถูกผู้อำนาจสูงส่งในดินแดนอวตารทำโทษ ด้วยการถูกส่งลงมาชดใช้ความผิดอย่างโลกมนุษย์ เอ๊ะ นั่นแสงอะไรนะ หญิงวัยกลางคนขยี้ตาก่อนจะเดินเข้าไปดูใกล้ๆ หนูจ๊ะ หนู หนูเอ้ย ได้ยินไหมลูก มานอนอะไรตรงนี้ อมิตาได้ยินเสียงเรียกจึงสะดุ้งตื่น พรางกับตกใจที่เห็นคนแปลกหน้ากำลังมองเธออยู่ ว่ายังไง ป้าถามหนูว่าหนูมานอนทำไมตรงนี้ ได้ยินไหม อมิตาตั้งสติก่อนย้อนกลับไปคิดก็พอจับใจความได้ จริงสิ นี่เราถูกทำโทษให้ลงมาอยู่อย่างเมืองมนุษย์นี่นา หนูพูดว่าอะไรนะ ป้าได้ยินไม่ถนัดหู เปล่าจ้ะป้า อมิตาเห็นท่าทางของหญิงที่อยู่ตรงหน้า ลักษณะน่าจะเป็นคนดีมีน้ำใจ หญิงสาวเลยคิดว่า ถ้าหากตัวเองได้ขอพักอาศัยอยู่กับนางผู้นี้ ก็คงจะดี เพราะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ตนเองนั้นจะได้กลับขึ้นไปอยู่บนเมืองอวตารอีกครั้ง ป้าจ๊ะ ฉันไม่มีบ้าน ถ้าป้าไม่รังเกียจ ฉันขออาศัยอยู่กับป้าหน่อยจะได้ไหมจ๊ะ อมิตายังได้บอกกับหญิงวัยกลางคนอีกว่า เธอยินดีจะช่วยเหลืองานทุกอย่าง โธ่ น่าสงสารจริงๆ แม่หนูเอ้ย หญิงวัยกลางคนไม่ได้รังเกียจนาง จึงชวนอมิตาไปอยู่ด้วยกัน บ้านป้ามันคับแคบหน่อยนะ หนูพอจะอยู่ได้หรือเปล่าล่ะลูก เธอพยักหน้าแทนคำตอบ ก่อนที่หญิงสาวจะมองไปรอบบริเวณบ้าน ป้าจ๊ะ ป้าอาศัยอยู่ที่นี่คนเดียวหรือจ๊ะป้า ถูกแล้วลูก มีอะไรหรือเปล่า ระหว่างที่ทั้งสองกำลังคุยกันอยู่นั้น จู่ๆก็มีหญิงสาวตะโกนเรียกขาน ป้าบัวผันอยู่ไหมเอ่ย ได้ยินไหมเนี่ย ฉันมาเอาเงินที่เหลือ หญิงวัยกลางคนถึงกับหน้าเสีย เพราะวันนี้ยังไม่ได้ขายของ อีกอย่างเงินก็ไม่มีติดตัวสักสตางค์แดงเดียว เออ คือว่าฉันขอผลัดวันเป็นวันพรุ่งนี้จะได้ไหมจ๊ะ วันนี้ฉันก็ยังไม่ได้ขายของ แล้วก็ไม่มีเงินติดตัวเลยจ้ะแม่เจียก อะไรนะ ผลัดอีกแล้วหรือ ไม่รู้ละ วันนี้ฉันต้องได้เงิน ไม่งั้นป้าก็เก็บของของป้าออกไปจากบ้านหลังนี้ แล้วก็ออกไปเดี๋ยวนี้ด้วยเลยนะ ป้าคะ ต้องจ่ายเขาเท่าไหร่คะ นางเจียกเงยหน้าขึ้นมองเจ้าของเสียง แล้วนี่เองเป็นใคร ป้าบัวผันตอบนางรำเจียกว่า หญิงสาวผู้นี้คือหลานสาวที่มาจากต่างอำเภอ ตัวเองยังไม่มีที่จะซุกหัวนอนอยู่แล้ว ยังเสอะเอาหลานมาเลี้ยงดูอีกนะ ไม่เจียมเนื้อเจียมตัวเอาซะเลยนะ อมิตาได้ยินเช่นนั้นจึงรู้สึกโกรธ ก่อนที่นางจะมองใบหน้าของนางเจียก ดวงตากลมโตของอมิตาตอนนี้ กลายเป็นเปลวไฟที่ลุกโชน ว้าย ตายแล้ว นั่น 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 ตาของแก นางเจียกไม่รอช้า รีบวิ่งหนีออกจากบ้านป้าบัวผัน โดยที่หล่อนเองนั้นก็เผลอทิ้งกระเป๋าสะพายใส่เงินไว้จำนวนมาก เมื่อถึงบ้านจึงนึกขึ้นได้ กระเป๋าฉัน หรือว่าจะตกอยู่ที่บ้านของป้าบัวผันนะ นางเจียกนั่งกุมขมับด้วยความเครียด เพราะภาพดวงตาของหลานบัวผันนั้น ยังคงติดตาจนนึกกลัว จริงสิ นางเจียกให้คนใช้ไปตามนายอัดหัวหน้าแก๊งทวงหนี้ เพื่อที่จะมาช่วยจัดการเรื่องนี้ แค่นี้เองสบายมาก นายอัดและพวกของเขาเดินมุ่งหน้าไปที่บ้านของป้าบัวผัน เฮ้ย เจ้าของบ้านอยู่หรือเปล่า เมื่อไปถึงนายอัดก็แสดงความเป็นนักเลงส่งเสียงเรียกเจ้าของบ้านให้ออกมา เอ๊ะ นั่นเจ้าอัดนี่นา ใครกันจ๊ะป้า เจ้าอาจมันเป็นนักเลงที่อยู่ในหมู่บ้าน ชอบข่มเหงรังแกคนไม่มีทางสู้ นี่สงสัยแม่เจียกนั้นจะใช้ให้มันมาทวงกระเป๋าแน่ๆเลย หลานอยู่ในบ้านนี่แหละนะ เดี๋ยวป้าจะเอากระเป๋าไปคืนให้เจ้าอัดมันก่อน เดี๋ยวมันจะทำอันตรายเรา จ้ะป้า หญิงวัยกลางคนก็หยิบกระเป๋าแล้วเดินออกไปส่งให้ชายตัวสูง ได้ข่าวว่ามีหลานสาวสวยไม่ใช่เหรอ พาออกมาโชว์ตัวหน่อยสิ เออ หลานฉันไม่อยู่หรอก ฉันใช้ไปซื้อของนะจ๊ะพ่ออาจ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ป้าขอตัวไปทำกับข้าวก่อนนะ พอดีทำค้างเอาไว้อยู่ด้านในนะจ๊ะ เมื่อหญิงวัยกลางคนเดินหันหลังให้นายอัดก็ไม่พอใจ ก่อนที่เขานั้นจะใช้เท้าเตะไปที่ถังน้ำวางเอาไว้ จนน้ำที่อยู่ในถังนั้นกระเด็นถูกป้าจนเปียกไปทั้งตัว หญิงวัยกลางคนถึงกับสะดุ้ง แล้วตัวสั่นด้วยความกลัว ในขณะที่อมิตาเองก็เริ่มได้กลิ่นแห่งความชั่วร้าย ดวงตาของหญิงสาวก็เกิดประกายไฟขึ้น จำไว้ คนจนอย่างป้าไม่มีสิทธิ์จะปฏิเสธความต้องการของคนอย่างข้า เข้าใจไหม ต่อจากนั้นนายอัดกับลูกน้องก็เดินเข้าไปในบ้านของป้าบัวผัน เอ๊ะ หนูอมิตาไปไหนของเขานะ หญิงวัยกลางคนมองหาอมิตา พร้อมกับส่งเสียงเรียกด้วยความเป็นห่วง หรือว่าจะออกไปทางประตูหลังนะ เป็นอย่างที่ป้าบัวผันเข้าใจ อมิตาเดินออกประตูหลัง พี่อัด พี่อัดครับ ผู้หญิงที่ไหนนะ มายืนอยู่คนเดียว จัดการเลยไหมเพ่ เฮ้ย เดี๋ยวข้าจัดการเอง พวกเองไปดูต้นทางไว้นะ ถ้าข้าไม่เรียก ไม่ต้องเข้ามานะเว้ย นายอัดค่อยๆย่องไปกอดหญิงสาวทางด้านหลัง น้องสาว มานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้คนเดียวละจ๊ะ ให้พี่นั่งเป็นเพื่อนด้วยได้มิจ๊ะ มือสองข้างของชายหนุ่ม โอบกอดหญิงสาวไว้แน่น ด้วยความที่ชายหนุ่มเองก็ยังไม่ทันเห็นใบหน้าของนางชัดๆ นอกจากนั้น นายอัดก็ยังยื่นหน้าของตนนั้นเข้าไปใกล้ๆใบหน้าของหญิงสาว โอ๊ย ร้อน ร้อนจังเลย ทำไมมันร้อนแบบนี้วะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ตาของข้า คนชั่วช้าอย่างเจ้าชอบรังแกคนไม่มีทางสู้ <laughs> สมน้ำหน้า แม้ว่าจะร้อนในตา แต่นายอัดก็พยายามที่จะฝืนลืมตาขึ้นมา เพื่อต้องการจะเห็นใบหน้าของหญิงผู้นี้ ก่อนที่เขาจะตกใจ และรีบวิ่งหนีเอาตัวรอดอย่างทุรักทุเล อ้าวพี่อาจวิ่งไปโน่นแล้ว พี่อาจรอด้วย พวกลูกน้องต่างพากันงงไปตามๆกัน และไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเจ้านายของพวกเขา ตาไฟ เอ็งก็เห็นเหรอวะ นายอาจเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับนางเจียกได้ฟัง แม่เจียกเห็นที่ใด นางเจียกเล่าให้นายอาจฟังในวันที่ไปทวงเงินป้าบัวผัน เพราะแบบนี้ใช่ไหม ถึงให้พวกข้าไปทวงเงินแทนเอง ก็เออน่ะสิ เฮ้ย หากข้าไปเอง ข้าก็อาจจะถูกมันเล่นงานได้ นางเจียกกำลังสงสัยว่า หลานสาวของนางบัวผันนั้นไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาแน่นอน จะเป็นไปได้ยังไง นี่มันยุคไหนแล้ว ทำไมจะเป็นไปไม่ได้วะ ถ้างั้นเองก็ลองบอกข้ามาสิ ว่าหน้าของเองไปโดนอะไรมา นายอัดอ้ำอึ้งก่อนที่จะตอบว่า ข้าว่าบางที นางหญิงผู้นั้นมันอาจจะฉีดยาอะไรสักอย่างบนใบหน้าของข้ามากกว่า แม้ว่านายอาจจะไม่มั่นใจ แต่เขาก็ไม่อยากคิดไปไกล เพราะเกรงว่าจะเกิดอันตรายขึ้นกับตน นายอาจถึงจะทำตัวเป็นนักเลง แต่เขาก็รักตัวกลัวตาย ต่างกับนางเจียก ต้องรู้ให้ได้ว่าหลานของนางบัวผันนั้นเป็นอะไรกันแน่ ป้าจ๊ะ ป้านำเงินจำนวนนี้ไปไถ่ถอนบ้านคืนเถอะจ้ะ เงินเยอะแยะขนาดนี้ หนูเอามาจากไหนลูก อมิตาได้โกหกหญิงวัยกลางคนไปว่า เป็นเงินที่เธอเก็บสะสมเอาไว้ ช่วงที่ป้าไปขายของ หนูก็ออกไปหางานทำนะจ๊ะ ค่าแรงทั้งหมดนี้ หนูขอยกให้ป้านะจ๊ะ แท้จริงแล้ว เงินที่อมิตาให้นางบัวผันเก็บทั้งหมดนั้น เป็นเงินที่นางบัวผันถูกนางเจียกโกงไปนั่นเอง อะไรนะ เงินฉันเหลือไม่ถึงร้อย จะเป็นไปได้ยังไงล่ะพ่อผู้ใหญ่ ในเมื่อฉันเอาเงินมาฝากทุกเดือนเลยนะ ทางด้านผู้ใหญ่บ้านได้โชว์ลายมือของนางเจียกที่เบิกเงินออกไป จะเป็นไปได้อย่างไง ใครมันกล้ามาปลอมลายเซ็นฉันนะ เอ็งก็ลองไปถามไอ้อัดดูสิว่าถ้าไม่เชื่อ นายอัดคือคนที่มาเบิกเงินทั้งหมดของนางเจียกออกไป โดยที่ชายหนุ่มไม่รู้ตัวเองด้วยซ้ำ เจ้าอัด เอ็ง <laughs> ทำแบบนี้กับข้าได้ยังไง ชายหนุ่มกำลังนั่งกินข้าวทำหน้างงงวย ข้าทำอะไรหรือนางเจียก ข้าก็นั่งกินข้าวอยู่ตรงนี้ของข้าดีๆ นางเจียกได้ต่อว่านายอัด ปลอมลายเซ็นของนางไปเบิกเอาเงินทั้งหมดที่ฝากออกมา ระหว่างที่ทั้งสองกำลังถกเถียงกันอยู่นั้น แม่เจียก แม่เจียก ฉันเอาเงินมาไถ่ถอนบ้านคืน ทั้งนางเจียกและนายอัดหันไปมองหน้านางบัวผัน เงิน นี่ป้าพูดอะไร ฉันไม่ได้หูฝาดไปใช่ไหม นางเจียกหัวเราะเยาะเย้ย ก่อนที่จะขอดูเงิน เมื่อเห็นเงินก้อนโต วางกองอยู่ตรงหน้า ก่อนจะเกิดความโลภ รีบคว้าไปนับทีละใบ นี่ป้าไปเอาเงินมาจากไหนเยอะแยะไปหมด นางบัวผันไม่ตอบก่อนที่จะขอโฉนดที่ดินคืน เอาไป เอาไปเลย นางเจียกได้เงินสมใจ ก็รีบคว้าโฉนดส่งให้ ก่อนที่นางจะหัวเราะใส่กับความโง่เขลาของนางบัวผัน โกงป้าผันนี่ได้สองต่อแฮะ คนอะไรไม่ฉลาดเอาเสียเลย เมื่อมองไปที่หน้าบ้านของป้าบัวผันแล้ว ก็เห็นหญิงสาวยืนยิ้มอยู่ แต่ทว่านางเจียกนั้นไม่กล้าสบสายตา เช้าวันใหม่ นางเจียกได้นำถุงเงินที่ได้มาถือไปที่บ้านผู้ใหญ่ เพื่อนำไปฝากเอาไว้ นี่ผู้ใหญ่ ต่อไปนี้ ถ้าฉันไม่ได้มาเป็นคนเบิกเอง ห้ามผู้ใหญ่ให้ใครไปเด็ดขาด รู้ไหม นางเจียกส่งถุงเงินให้กับผู้ใหญ่บ้าน และเมื่อชายร่างท้วมได้เปิดดูจึงนับ ก็พบว่ามันเป็นเพียงใบไม้และก้อนหิน อะไรนะ จะเป็นไปได้ยังไง ก็เมื่อคืนฉันยังนับเงินอยู่เลย นี่เอ็งเล่นตลกอะไรกับข้าฮะนางเจียก ข้าไม่ขำด้วยหรอกนะเว้ย ฉันพูดจริงนะจ๊ะผู้ใหญ่ ไม่เชื่อ เดี๋ยวฉันจะเรียกไอ้อัดมาเป็นพยานอีกคนก็ได้ นางเจียกแทบล้มทั้งยืน นอกจากเงินจะกลายเป็นใบไม้แล้ว โฉนดที่ดินก็ยังส่งคืนให้กับป้าบัวผันไปแล้วด้วย ไหนจะเงินที่หายไปจากการฝากไว้อีก นี่มันเกิดอะไรขึ้น หรือว่าจะเป็นฝีมือของนางหลานของป้าบัวผัน ต้องใช่แน่ๆ มันต้องไม่ใช่คนอย่างแน่นอน ด้วยความโกรธ นางเจียดจึงคิดหาวิธีที่จะจัดการกับอมิตาให้ได้ ไม่เอาหรอก ทำไมวะ ถ้าเองจัดการมันได้ ข้าจะให้รางวัลเองอย่างงาม ก็น่าสนอยู่นะลูกพี่ หนึ่งในลูกน้องของนายอัด ขยันขยอให้ลูกพี่ เพราะคิดว่าหลานสาวของนางบัวผัน เป็นหญิงตัวเล็กๆนิดเดียว ยังไงก็ไม่มีทางสู้ ชายที่ร่างกำยำอย่างพวกตนได้อย่างแน่นอน เออเออ ตกลง งั้นคืนนี้ข้าจะลงมือเลย ทั้งสามแอบย่องไปที่บ้านของนางบัวผันในยามวิกาล และได้แอบพ่นยาสลบ หมายที่จะทำไม่ดีไม่ร้ายกับหญิงสาว ในเวลาเดียวกัน อมิตารับรู้ถึงการกระทำของพวกเขาตลอดเวลา ใยมนุษย์พวกนี้ช่างเลวทรามเสียจริง เห็นทีข้าจะปล่อยเอาไว้ไม่ได้เสียแล้ว ในขณะเดียวกันนั้น นางบัวผันก็หลับสนิทอยู่เลยไม่รู้สึกตัว ระหว่างที่ชายทั้งสามกำลังเดินขึ้นบันไดบ้าน ก็ต้องตกใจผงะ เมื่อเห็นร่างของหญิงยืนจ้องหน้าพวกเขา ดวงตาของเธอนั้นมีเปลวไฟออกมา หนึ่งในนั้นได้พูดขึ้นว่า เฮ้ยลูกพี่ปะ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 ปีศาจข้าไม่อยู่แล้วโว้ย แล้วมือของเขาก็ได้หลุดลงจากบันได ตกลงไปพร้อมกันทั้งสามจนขยับตัว หรือแม้กระทั่งพูดอะไรก็ไม่ได้ พวกเองคิดชั่ว สมควรได้รับผลการกระทำของพวกเองเช่นนี้แล้วล่ะ ต่อไปนี้ พวกเองอย่าคิดทำร้ายใครอีก ไม่เช่นนั้น พวกเองจะต้องเจอกับข้านี่ ทั้งสามพยักหน้ารับปาก และเมื่อรุ่งเช้า นางบัวผันก็ได้ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แม้ว่าทั้งสามคนจะพูดไม่ได้ แต่พวกเขานั้นก็สื่อผ่านสายตาว่านางเจียกเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง นางเจียกโดนข้อหาโดยเฉพาะฉ้อโกง มีชาวบ้านจำนวนมากที่ตกเป็นเหยื่อและถูกข่มขู่สารพัด จึงทำให้ชาวบ้านต่างคนไม่กล้าที่จะมาแจ้งให้กับผู้ใหญ่รับรู้ แต่เมื่อถึงบัดนี้แล้ว ผู้คนต่างมารวมตัวกัน เพื่อมาแจ้งผู้ใหญ่ เพราะตัวนางเจียกนั้นสมควรได้รับผลกรรมจากการกระทำของเธอเอง ป้าขอบใจหนูมากนะ หนูอมิตา ที่ช่วยเหลือป้าทุกอย่าง ตั้งแต่หนูมาอยู่ที่นี่ ป้าโชคดีมากมายหลายอย่างเหลือเกินลูก หนูเองต้องขอบคุณคุณป้าเช่นกันนะคะ ที่ให้ที่พักพิงแก่หนู ถึงเวลาแล้ว หนูคงต้องไป อมิตาได้รับสัญญาณจากดินแดนของนางให้กลับคืนสู่เมืองอวตาร แม้ว่านางบัวผันจะรู้ว่าอมิตานั้นไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา แต่หญิงวัยกลางคนก็รู้สึกดีและนางก็เป็นคนดีที่ช่วยเหลือหญิงสาวเอาไว้ อมิตาสาวตาไฟจะอยู่ในความทรงจำของชาวบ้านและคนในชุมชนแห่งนี้ตลอดไป จบแล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังช่อง Sanonoi Story ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานได้มีแรงใจทำนิทานเรื่องเล่าดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ